ขออนุญาตอีกนิดนึงครับญาติโยมครับ ผมเชื่อว่าที่วัดของพระอาจารย์คงไม่มีสร้างรูปเคารพต่างๆที่เห็นหลายวัดที่มีอยู่ เช่นรูปราหูบ้างรูปอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเต็มวัด
อ๋อ อ๋อ อ่า
บางครั้งเข้าไปแล้วก็งงว่าวัดหรือว่าศาลเจ้า
อืม
สิ่งเหล่านี้พระอาจารย์ครับ
อ่า
ซึ่งก็จะเป็น สนิมใจเหมือนกันสำหรับ
อืม
พุทธบริษัทที่ได้เดินทางเข้าไปทำบุญ
อืม
แล้วก็พูดคุยกันว่า เราหลงทางหรือว่าท่านหลงทาง
อ่า ใช่
ขออนุญาต พระอาจารย์ได้ชี้แนะครับ
อ่า ก็ตรงนี้แหละ <coughs> ที่ พอคนเราเดินเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิในแบบที่หนึ่งปุ๊บสิ่งเหล่านี้จะมีมาหมดเลย นะ จะ มีพวกเทพเจ้าต่างๆ นะพวกวัตโกตุลมงคล มงคลในแบบของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะเขาจะ ประพฤติโดยความเป็นสาระนะซึ่งโสดาบันจะต้องละให้ได้ กลายเป็นว่า พระเราเนี่ยเปลี่ยนสรณะซะแล้ว แทนที่จะนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะสูงสุดอ้าวตายแล้วไปถือเทพนั้นเทพนี้ เจ้านั้นเจ้านี้ซึ่งยังแก่เจ็บตายอยู่เลยยังไม่พ้นอบายทุคติวินิบาตนะ เนี่ย นี่เป็นลางบอกเหตุอะไรอยู่ พระเจ้าบอกว่ามันเป็นลางบอกเหตุของความเสื่อมของพระสัทธรรม สมณะลูกศิษย์พระตถาคตเปลี่ยนสรณะเปลี่ยนที่ยึดถือแล้ว เริ่มกลายไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆเห็นไหมแรกๆก็ยังมีพระอยู่แล้ว แต่ต่อไปพระจะหมดไปจะมีเทพนะเดินพาเหรดเข้าไปในวัดแทนหมดเลยอย่างนี้นะ ก็ต้องช่วยกันอีกแหละนะเราต้องช่วยกัน จริงๆไม่ยากนะโยมนะ วิธีแก้คือโยมอย่าไปสนใจ นะสิ่งที่เขาสร้างมาจะหมดราคาไป นะ ถ้า CMC มันตั้งไว้แล้วไม่มีคนไปเสี่ยง CMC เนี่ยมันจะหมดราคาไปเอง นะอยากย่ายเกาะมันไปสนใจ นะเขาเลยสร้างกันไว้เพราะคนไปสนใจถ้าโยมไม่สนใจหมดราคาทันที ถ้าโยมรู้ว่า โยมไปบนบานศาลกล่าวสิ่งเหล่านั้นแล้วมันไม่ได้ประโยชน์ทุกคนต้องกลับมาอริยมรรคมีองค์แปดฝึกตนเองกายวาจาจิตของตนเอง หมดราคาอะไรสิ่งเหล่านั้นหมดราคาทันทีนะมีวิธีง่ายๆอย่าสนใจอย่าใส่ใจ พระตถาคตจึงตรัสว่าอย่างไรมันรวมไปถึงคำสอน พระองค์จึงตรัสว่า สุตตันตะเหล่าใด ที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาพย์กลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนหลักการเดียวกันโยมอย่าสนใจ นะเราไม่สืบทอดนะกัลยาณวัตรผิดๆข้อวัตรผิดๆแต่เราจะสืบทอดเฉพาะกัลยาณวัตรวัดอันงดงามของพระตถาคตที่พระองค์เป็นคนบัญญัติเอาไว้ ที่ตรัสไว้กับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้มีในยุคแห่งบุรุษใดบุรุษนั้นชื่อว่าบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย บอกอานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้นเราขอกล่าวย้ำกับเธอโดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย เหมือนกับจะขอร้องเอาไว้ว่าอย่าเป็นคนสุดท้ายนะ ในธรรมวินัยที่พระองค์บัญญัติไว้ดีแล้วเนี่ยนะ แสดงว่าที่สุดจบยังมีแน่นอน แต่ณวันนี้อาตมาไม่เป็นคนสุดท้ายละอาตมาแจกให้โยมเต็มที่นะ พวกเราก็จะได้แจกต่อสอนต่อบอกต่อไป นะเราจะไม่ยอมเป็นคนสุดท้าย และโยมต้องบอกลูกหลานไว้นะลูกก่อนตายส่งมอบพุทธวจนะให้กับหลานให้กับเหลนให้กับโหลนนะ ลูกอย่ายอมเป็นคนสุดท้ายในคำสอนของพระศาสดานะ